แล้วนะครับนี่ มาร์ค มาร์เกซฮะคิดจะหยุดแข่ง
ครับผม
เป็นคำพูดที่ออกมาจากปากของเขาเองหลังจากที่จบการแข่งขัน
อืม
ที่เคเรก็ย้อนกลับไป2สนาม
ครับ
มาร์ค มาร์เกซออกมายอมรับว่า สภาพร่างกายของเขาเนี่ย
อืม
ตอนนี้นะครับตอนนี้เลยคือ ต้นแขนขวาที่หักไป ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว
อืม
นะครับกลับมา 100% แล้วก็สามารถ push สามารถเค้นได้เต็มที่
ครับ
ดังนั้น ทำไมมาร์ค มาร์เกซถึงต้องบอกว่าอยากเคยคิดที่จะหยุดแข่ง นั่นก็เพราะว่าตัวเขาเองครับ มีปัญหาอาการบาดเจ็บอื่นที่แทรกซ้อนเข้ามา
อืม
อาการหลักๆของมาร์ค มาร์เกซที่แทรกซ้อนเข้ามาครับก็คือ อาการที่ หัวไหล่ด้านขวา
ที่เกริ่นกันไปก่อนหน้านี้ละ
ใช่
ครับ
คือมาร์ค มาร์เกซออกมา ยอมรับนะครับว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก
อืม
หลังจากที่ผ่าน การพักรักษาตัว9เดือนนะครับ comeback กลับมา3สนาม สนามแรกที่ปอร์ติเมาคว้าอันดับ 7 เคเรสคว้าอันดับ
ครับ อืม
9ที่เลอมองมีโอกาสขึ้นนำด้วยก่อนจะพลาดล้มไปซะก่อนในช่วงที่
ถูกต้อง
track มันวุ่นวายด้วยฝนตกนะ
อืม
แล้วก็มาร์เกซกล่าวก่อนเข้าสู่การแข่งขันที่อิตาเลียนกลางปีนะครับว่า character สนามนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากต่อสภาพร่างกายของเขาในเวลานี้
ก็อย่างที่คุยกันนั่นแหละครับ โค้งกว้างๆโค้งขวา
ใช่
ครับ
การที่จะต้องแบกน้ำหนักกับ carry speed เยอะๆมันก็ทำได้ยาก
อืม
เขาก็ยังพูดถึงเรื่องของการที่คิดจะหยุดการ comeback นะครับนั่นหมายความว่า เขาคิดจะหยุด การแข่งขันชั่วคราวอีกครั้งหนึ่ง
ใช่แล้ว
คือ comeback มาแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็คิดจะหยุดอีกรอบหนึ่ง
อืม
เพื่อที่จะให้ร่างกายนั้นกลับมาสมบูรณ์ถึงจะกลับมาแข่งอีกรอบ
อ่า คือเขามีความคิดนี้ในหัวขึ้นมาหลังจากจบการแข่งขันที่ละมองส์
เคเลส
จบเกมที่เคเลส
ครับ
ครับ
มาร์เกซก็ให้เหตุผลนะครับเขาบอกว่า หลักๆเลยมันเป็นอาการเจ็บปวดที่มาจากไหล่ด้านขวา
อืม
เขาก็ถามว่า คุณคิดไหมนะครับสื่อเนี่ยยิงคำถามว่า คุณคิดหรือเปล่าว่านี่คือการ comeback กลับมาเร็วเกินไป
อืม
เหมือนแบบ เร่งตัวเองเกินไปอ่ะ มาร์เกซบอกว่ามันก็ไม่เชิงอย่างนั้นเสียทีเดียวนะครับเขาบอกว่าความจริงคือคุยถึงความเป็นไปได้ที่จะพักการแข่งขันชั่วคราวอีกครั้งหนึ่ง หลังการ แข่งขันที่เคเรสมาร์เกซบอกว่า ร่างกายของเขาเนี่ยโดยเฉพาะต้นแขนขวาที่มันหักไปมันกลับมาสมบูรณ์แล้วนะคุณเกรซ
ครับ
แต่อาการแทรกซ้อนที่กลับมาหลังจากที่คุยกับคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติ
อืม
ที่เมื่อต้นแขน หักหรือต้นขาหักอะไรพวกนี้เวลาที่บาดเจ็บหนักๆมาเนี่ย
อืม
เมื่อร่างกายมันหายแล้วมันก็จะมีอาการ ที่เป็น follow
ครับ
up ตามมานะครับในกรณีของมาร์ค มาร์เกซเนี่ยคุณหมอบอกว่า มันเป็นเรื่องปกติที่เมื่อต้นแขนหายแล้วนะครับเขาก็อาจจะมีอาการบาดเจ็บที่สืบเนื่องกันก็คือหัวไหล่ หรือไม่ก็เป็นข้อศอก
ฮะ นั่นแหละอย่างที่บอกกันไปว่าเมื่อมันใช้ไม่ได้มันก็ต้องร่างกายมันจะแบบปรับตัวเองฮะ ไปใช้ส่วนอื่นแทน
อืม
มันก็ส่งเอฟเฟกต์อาจจะใช้หนักเกินไปไหมหรือยังไงก็อาจจะทำให้บาดเจ็บเพิ่มได้
ครับ อืม
ครับ ก็ นั่นแหละฮะเขาก็คุยกับแพทย์ปรึกษาแพทย์ว่าเขาควรจะพักเบรกไหม
ใช่
อ่า แต่ในท้ายที่สุดแล้วครับ
แต่ว่า ท้ายที่สุดแล้วนะครับ แพทย์ที่เป็นเจ้าของไข้แล้วก็ทีมแพทย์ที่ปรึกษาเนี่ยก็ให้
อืม
คำปรึกษาว่ามาร์คไม่ควรที่จะ หยุดนะครับไม่ควรที่จะหยุดการแข่งขันแบบชั่วคราวอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับเพราะว่าสิ่งสำคัญเลยนอกจากการฟื้นตัวอยู่ที่บ้านแล้วนะครับ การที่ เขาจะกลับมาสมบูรณ์เต็มร้อยอีกครั้งหนึ่งได้มันต้องมาจาก
อืม
การที่เขาได้ลงขี่รถ MotoGP บ่อยๆ
อ่าได้ทำการแข่งขันต่อเนื่องครับ
สิ่งหนึ่งเลยครับมาร์ค มาร์เกซเองก็บอกนะครับเขาได้พิจารณา เรื่องนี้ คิดอยู่หลายหลายวันเหมือนกัน นะครับจนคำตอบเนี่ยแหละหมอก็บอกว่าท้ายที่สุดแล้วการฟื้นตัวที่สมบูรณ์แบบจริงๆอ่ะ
อืม
มันต้องมาจากเรื่องราวของ การได้ลงขี่รถแข่ง
ครับมันถึงจะรักษาสภาพร่างกายไว้และรวมถึงรักษาอาการบาดเจ็บให้ด้วย
อืม
ซึ่งมันก็คนละมุมกับที่เรามองเนาะอย่างที่มาร์เก็ตมองว่าเอ้ยมันทำการแข่งขันสองสัปดาห์ติดต่อกัน
ใช่ อืม
มันจะใช้ร่างกายมากเกินไปหรือเปล่า
ใช่
แต่พอแพทย์มาบอกอีกมุมหนึ่งคือไม่ใช่ดิคุณต้องทำตามนี้ใช่
คุณจำเป็น เออ
คุณไม่ใช่มองมุมนั้นคุณต้องมองทางนี้นี่ทำการแข่งขันเพื่อ คีป ทุกๆอย่างให้มันเดินต่อไปได้อ่ะ
อืม อืม
อืม
นอกจากนี้เนี่ยมาร์กเองก็บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยต้นแขนขวาของเขาเนี่ยมันกลับมาเชื่อม สมบูรณ์เต็มร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำงานได้ดี มันอาจจะไม่ได้เต็มร้อยเหมือนสภาพปกตินะครับแต่เขาก็บอกว่า
ก่อนเจ็บ ครับผม
ถ้าเปรียบเทียบกับการแข่งขันที่เคเรสในปีที่แล้วก่อนที่จะล้มกับตอนปีนี้ที่ลงแข่งเขาบอกว่ามันใช้งานได้เหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับใช้งานได้ดีเลย เขาพร้อมแล้วที่จะเค้นด้วยต้นแขนขวานะ แต่ปัญหาเลยนะครับเมื่อจบจากอาการบาดเจ็บครั้งใหญ่ๆมันก็จะมีอาการเล็กๆน้อยๆตามมานั่นก็คือหัวไหล่ของเขานั่นแหละ
อืม
แต่คือมาร์เกซเองก็บอกว่ามันไม่ใช่อาการที่มันหนักหนาสาหัส
ครับ
แต่ทุกครั้งนะครับทุกครั้งที่ลงขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ อาการเจ็บปวดมันจะมา
มันกวนใจไง อืม
แล้วคือสิ่งหนึ่งเลยนะครับมาร์ค มาร์เกซแก้ไขยังไงมาร์ค มาร์เกซครับช่วงระหว่างที่จบการแข่งขันที่เลอมองก่อนที่เข้าสู่อิตาเลียนกลางปีที่มูเจโล เขาก็ ไปใช้เวลาในการซ้อมรถแข่งซูเปอร์สปอร์ต 600 ซีซี
อืม
ถ้าทุกท่านชมการแข่งขันหลายๆประเภทเนี่ยก็จะรู้ว่ารถแข่งซูเปอร์สปอร์ต 600 ซีซีเนี่ยมันก็จะมีสรีระ ที่เป็นสปอร์ตมากนะครับก็คล้ายๆกับรถสูตรเลยทีเดียว
ครับ
นะครับเขาบอกว่าเขาต้องใช้นะครับเขาต้องใช้การซ้อมซูเปอร์สปอร์ต 600 ซีซีเนี่ยเพื่อที่จะดูตำแหน่งร่างกายที่ดีที่สุด นะครับว่า ตำแหน่งไหนที่เขาจะสามารถไม่เมื่อยแล้วก็ขี่ไปได้เร็วที่สุด
อืม
แต่ท้ายที่สุด พอจะจัดร่างกายให้มันไปได้เร็วที่สุด อาการเจ็บปวดมันก็กลับมาที่หัวไหล่
อืม คือณตอนเนี้ยมาร์เกซไม่สามารถขี่ในสไตล์ของมาร์เกซได้แล้ว เพราะว่าอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่เนี่ยมันกวนฮะ
ครับ
เขาก็เลยหาทางเพื่อที่จะหาตำแหน่งการขับขี่ที่ดีที่สุด
อือฮึ
ให้ได้นะเวลานี้ก่อน
อือฮึ
เพื่อสร้างโอกาสในการ ทำการแข่งขันให้มันขยับผลงานตัวเองได้นั่นแหละ
อืม
ในเมื่อสภาพร่างกายเขาพร้อมเต็มที่เขาก็ จะกลับมาขี่ในสไตล์ที่ดุดัน อย่างที่เขาเคยเป็นได้อีกครั้งแต่ตอนเนี้ยต้องให้เวลาเขา
ใช่ครับ
ครับ
ก็ต้องเอาชนะ คือสิ่งหนึ่งเลยที่มาร์ค มาร์เกซพูดนะเมื่อวันพฤหัสเขาบอกว่าการสู้กับคนอื่นอ่ะมันไม่ใช่เรื่องยากแล้วสำหรับเขาเขาบอกว่าการสู้กับ
อืม
my mind คือแบบ จิตใจตัวเองอ่ะ
ครับ
มันยากมาก
แน่นอน เมื่อมันกังวลหรือว่ามันมีอะไรกวนใจมันก็ทำให้ทำอะไรได้ไม่สุดอะครับ
ใช่ครับ
อืม
ดังนั้นก็ต้องมาติดตามกันดูเนาะว่ามาร์ค มาร์เกซท้ายที่สุดแล้วจะสามารถเอาชนะอาการบาดเจ็บหรืออาการ follow up จากต้นแขนกลับมาเป็นคนเดิมได้ 100% ไหม
อืม
หรือจะกลับมาไม่ได้เลยแล้วก็ถอดใจ
หรืออาจจะเปลี่ยนสไตล์การขี่ของตัวเองไปเลย ก็มีความเป็นไปได้เช่นกัน
ก็ต้องหาแนวทางดูแต่
ครับ
ตั้งแต่กลับมาเนี่ยเราไม่เห็นวิธีการเซฟโดยใช้ศอกดันอะไรแบบนี้มันอันตรายเกินไป
ใช่ มันด้วยสภาพร่างกายด้วยแหละแล้วเขาก็อาจจะละเอียดมากขึ้นนะครับ อืม กลัว
ใช่
กลัวเจ็บซ้ำ
คือเอาจริงๆตอนนี้การขาดมาร์ค มาร์เกซสำหรับ Honda สำหรับ SRC แล้วมันเหมือนขาดกุญแจชิ้นสำคัญเลยอ่ะ นี่แหละมันก็เลย หลายอย่างมันเป็นผลสืบเนื่องกันไปหมดเลย
ครับ
ต้องมาติดตามดูครับแล้วก็ให้กำลังใจกันว่ามาร์คนั้นจะสามารถกลับมาอยู่ในจุดที่ ควรจะเป็นได้ไหม
อืมจะกลับมาเป็นตัวเองได้เร็วเท่าไหร่
ใช่
ก็เป็นผลดีสำหรับตัวเขารวมถึงทีม Honda ด้วยเช่นกันครับ
ใช่ครับ